Let's go เฮ้ยดันดัน โอ้โห
โอ้ยไม่ดรอป
เฮ้ย มาแล้ว
เอาไปไหน
นี่นี่ Fear the sun อ้าอุ้ยคลาม โอ้ยดูดเลือด ไม่ใหม่เลยอะ
โอ้
เฮ้ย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 ไม่ตลกสามตัว
ย กี่ตัวดิแก
เอาเอาตัวบนก่อน
เฮ้ยมันชาร์จชนอย่างเดียวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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  เอาไอ้เชี่ยดีกว่าเอาไอ้เชี่ยดีกว่าวู้ ไอ้สัส
มันอยู่แล้วครับ
เอาไปแตกไอ้เจระวังนะ เออ เบียร์เดอะซัน
กองดรอปนี่ แต่ก็ไม่ดรอปไงอะถามได้อะ
เฮ้
ไม่ใช่ตรงนี้ดิ
ไง ไอ้กระเจาะไอ้เหี้ยติดเชื้อ ลองของเล่นใหม่กูหน่อยอืมกลับมา Stormbreaker เฮ้ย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  โหรำคาญที่ผายเลยอะเอาวะ
ไม่ดรอป เอ้ย
วินอนติดตีนกูไอ้เหี้ย
อืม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  อืมอืม เฮ้ย
หุย
มันดรอปโคตรเยอะเลย
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีไฟไม่เอาเลย
<laughs> ไปเลยจ้า
แหม
ล้างหนอนก่อนเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงเลยเนี่ยโอ้ยไอ้เวน เฮ้ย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 โอ้ยกูเกือบตกไปเป็นเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นเลยไม่ต้อง ข้ามบอสก่อนเนี่ย
เราด้วย โอ้ยไอ้พวกเหี้ยนี่ละ
นี่อย่าอย่าได้คนแบบไปถึงห้องบอสก่อนเลยแล้วนั่งฟาร์มฟาร์มหนอนเลยอะ
มาดิ Fear the sun อ้าวไปไหนวะ Damn bro เดี๋ยวไปรอข้างนอกเลย ให้กูไปรอที่ไหนนะ
ที่เดิม รอบ่อหนอนนะ
กูไปรอที่ห้องกูไปรอที่ห้องตะเกียงดีกว่าไอ้เหี้ย
เปลี่ยนทางไปยังดีอ่ะ
ไปไหนเดี๋ยวกูเอาหนอนออกก่อน โอ้ยหนึ่งตัวก็เอาไอ้เหี้ย ลงลงเลยปะหรือว่าไง
เปลี่ยนทางไปอะลองไปอีกทาง
ไปเดี๋ยว
ไปปะ จะได้อีกทางมีดับมีกรอบกล่อง นี่นี่ อู้หู
เฮ้ยคือกะกะกะแล้ว มีปะ
ไม่ดรอปอันนี้ไม่ดรอปนี่ได้ดรอป โอเคในดรอป
โอ้ย
เฮ้ยลมแรงลมแรง
ไอ้ซัดอัดหน้าแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยพัดพัดขอบอยู่
อันนี้ลงไปเลยอันนี้ลงไปเลย
แน่ใจนะ
มันมีเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักอ๋อ
เออ เตะให้ด้วยเตะให้ด้วย
ของไม่ดรอปตัวนี้ดรอปกล่องกูจะละ
สิบสี่นาทีได้อยู่
ตัวนี้ดรอปกล่องไอ้สัส
โอ้ยไม่ใช่เฮีย
เฮ้ยมันออกเกินเดี๋ยววะ
ไหน
สัตว์
ไหนเอาดิไอ้เฮียมันเป็นคือชุดมันคือชุดเหรอชุดคาบเหรอ
เออชุดชุดใช่ เออชุดคราฟนะ กูมีเยอะละ กูมีเท่าไหร่อ่ะ
มันระดับชุดระดับอะไร
กูมี
master หรือว่าอะไร
มาสเตอร์มั้งแต่กูมีแปดอันอ่ะมึงจะ
อ๋อ โอ้ไอ้เฮียเกลือเลย
อ้าย แปดอันแต่ขวานไม่ออกสักอันเนี่ยเอ้ยกูลงไปตีมอนด้านล่างเดียว เอาขึ้นมาคุยกับซีเกมด้วย
อุ้ยกาแตก
ขึ้นมาคุยกับซีเกม
เอ้ยเฮียแม่งมาแต่นี่
เฮ้ยโรเซลิงอาทิตย์ เอาตะเกียงมาแลกแลกกับขวานนะอยากได้ไหมเลย
กูไม่รู้อ่ะ โอ้โหย เฮียโล่งโจ้ง
เออไม่ตีกูโดนเหนือหมาอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมองไม่เห็นเหี้ย
Damn ไอสัตว์ ของอย่างโง่
หมานะ
เฮ้ย เปิดประตูกัน
ข้ามหมาตรงนั้นเนี่ย
ฆ่าละ กูเปิดประตูให้ละ
ได้เปิดประตูนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ต้องกดกดสวิตช์อะ
อ่าขึ้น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 ไปได้บนประตูอะมันจะมีให้คุยกับซีเกมที่อยู่ตรงหน้าโรงแรมเนี่ย
ได้เลยโบ คุยสามคนเลยนะ
คุยเออคุยคุยคุยสองคนเหรอ
อ๋อตรงประตูไม่ต้องโอเค คุยละ
เออ
อุ้ยคนในบ้าน อ้าตก เดี๋ยวผมรอที่ห้องนี้แล้วกันนะ ระหว่างนี้จติกกำลังจะปีนหออยู่เฮียหายไปไหนแล้ววะ Damn
เอ็ดกูเดือดมา มีเสียงรู้ตึงตึงตังตึงตังอะ
เฮ้
มึงไปทางอื่นไปเร็วนี้ไม่ใช่เหรอใจไม่ผิด เฮ้ย
อะไรวะ
ยี่แม่งนั่งไม่ปลาหอกมาโดนกูไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย ไอ้ที่ชุดเชี่ยนี่ดีกว่าชุดกูอีกไอ้สัสโอ้โหบวกสิบเก้า ไอ้นี้ ยี่สิบแล้วนี่หว่า แดมเปลี่ยนชุด
จอบไอ้น้อง
เข้าบอสยัง
ต้องเข้า
โอเค พร้อมละ
เข้าบอลละ
เอาเลยเอาเลย
ฮ้ยดับให้กูเท่อะ บอสมันก็ดับให้กูก็ได้ บ่นเฮีย
เอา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 
ลบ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 
แหละ
วิ่งรอแล้วหมดเลยอ่ะมัน นี่ไงหมดแล้วยังโง่เนี่ย ขึ้นมารอเลย ทุบเลยเร็วๆอย่างเงี้ย
ได้เลยโบ
ไม่เจ็บไงทัน โอ้โห ลูกค้าออกจากประตูได้
ลองอ่ะ
เออ มันตีกูได้เหรอวันดีกูขวดไอ้เนี่ย
โอ้ยระวัง ระวังไว้ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
หมดจังวะ
ล้มไง โอ้ยเร็วจัดเร็วจัด
แดมแดมแดมวู้ หมดได้แล้วไอ้หนุ่ม
อ่อเอออ่ะอ่ะเออ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพักกดนิดหน่อยพักกดนิดหน่อย <laughs> ทำเหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยชิวๆ ไอ้เหี้ยกระดูกแตกหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยเสียงอ่ะโป๊ะโป๊ะอ่ะ
โอ้ย
โง่จังเลย
เกลียดเลยอ่ะ
เฮ้ยปืนสองดาวโอเค ชิว
กูสอนดาวพิเศษเลย
แดง ถังปอบเหี้ย อุ้ย ปะขึ้นเดฟดีกว่า
ขึ้นเหรอ
เอา เอ้ยเออต้องสองแสนสอง
แล้วข้อสองอ่ะ เนี่ยเราก็เดินไปดูอะไรอ่ะ